นี้สมบูรณ์นะครับ นอนอยู่ครับ ข้างนอกก็เหมือนฝนจะตกครับ ก็เลยให้อยู่ข้างในก่อนครับวันนี้ เขารดน้ำผักบุญหลาย <laughs> อากาศครึ้มๆนะครับ ฝนก็ตกลงมาเม็ดสองเม็ด <laughs> อันนี้แม่มาตามแล้วนะครับ โอ้ยสองตัวเมื่อกี้ เผลอแป๊บเดียวนอนกลางทุ่งนาแล้วนะครับ
ไปไล่
ไกลมากเลยครับ ดำๆโน่นครับ แฝดดำ
ไก่ครับ
ขี้เกียจตามไปนะเดี๋ยวเราดูห่างๆก็แล้วกันนะครับ วันนี้ เราจะอยู่กับ
เดี๋ยวเขามาเองอะนะ
บุญหลายก็พอ พี่สมหวังเนี่ยตัวขี้เกียจอันดับหนึ่งนะครับเนี่ยนอนเลย
ขี้เกียจกินแล้วก็นอนนะครับพี่สมหวัง
<laughs> น้องเขากินน่าจะกินไม่กี่รอบแต่พี่สมหวังเนี่ยเดินเข้าเดินออกตลอดนะครับ เรื่องกิน อันดับหนึ่ง วิ่งมาแล้วว้าไก่ไล่มา <laughs> พี่มีโชคนะครับ ไก่ไล่มา อีกตัวยังไม่มานะครับ บุญส้มหล่นตรงนั้น ไปสวัสดีกับไก่ เอาแม่เอาไว้บอกว่าไปตามลูกดีกว่า <laughs> บุญหลายก็ไม่ไป แต่ถ้าเราเดินไปเนี่ยแมวก็จะตามไปอีกนะครับ
พี่บุญหลายก็ไม่ไป
เดี๋ยวไป ใกล้ๆดีกว่า นี่ไง ถ้าเราอยู่ตรงไหน แมวก็อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไปตาม เดี๋ยวไก่ลุมนะส้มหล่น ปะกลับ เดี๋ยวไก่จะลุม มีแต่ไก่ชนนะ โอ้ยขยายอาณาเขตไกลเกินตัวนี้เนี่ย ฟึบ ไปดีมาก อ๋อเห็นไหมแม่มาตามแล้วนะ โอ้ยเอา สรุปแล้วว่าต้องมีตัววิ่งมา ออกห่างบ้านไกลมากเลยครับ <laughs> ไปกลับไม่ได้ให้มาเล่นนะนี่ ไปบุญหลาย <laughs> มากลับบ้านแล้ว ดีมากดีมาก ไปกลับ บ้านเราก็มีที่ปีนไป อีกตัวรอแล้ว เนาะ มีโชค อยู่แถวบ้านแล้ว เอาไว้ตามลูกนะครับ อยู่คนละมุมเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห มาแล้วสองตัว โอเค <laughs> เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า ให้เอาไว้ตามมาเอง
เอาไว้ไม่ต้องมามองหน้าเลยตามมาเลยลูกเธออะ
นะ โอเค เอาอยู่ตรงนี้แหละ เรามา เล่นที่นี่แหละ มาไหม
คาบมาเลยเอาไป
<laughs> บุญหลายนอนรอเลยบุญหลาย
แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนละ
นี่สมหวังก็ผมไม่ไปตามกับใครนะ สมหวังว่าผมก็ขี้เกียจ
ขี้เกียจอันดับหนึ่งนะคะ
<laughs> มีโชคก็กลับมาแล้วฮะตามกันมาจริงๆครับ
ไหนมีโชค
ตามกันมาจริงๆครับ
มา
โอ
แม่เอาไว้ก็ตามแต่ลูก
้ เอ้ย จึ๊บ
แม่เอาไว้บอกกลับบ้านแล้ว มันจะได้ไปตามจับมาอีก
โอ้อีกตัวไปไกลเกินแล้วนะ
ชอบชอบ
ไปเอามา ไม่เอาไว้เป็นห่วงแล้วเร็วๆด่วน
ชอบชอบ
ด่วน <laughs> ด่วน กำลังตามนะครับ ไม่ได้จับง่ายๆนะครับลูกแมว ดีที่ไปตัวเดียวเขา ส้มหล่นนะเนี่ย ส้มหล่นเล่นแถวนี้ก่อนวันนี้
ขอมือหน่อย งาม <laughs> เปื้อนคนสวย ยิ่งไม่เคยอาบน้ำอยู่เร็วๆเข้า
ช้าช้าอืดอาดโอ้ยลูกครบไหมอ๋อเหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง อ่ะสมหวังจะไปทำไมเขากลับมาหมดแล้วนะ เนาะ ครบทุกตัว เดี๋ยวฝนมันลงเม็ดนิดๆนะครับฝนลงแป๊ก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 
ฝนลงป๊ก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 
ถ้าตกหนักกว่านี้แมวรีบวิ่งแน่นอน
แป๊ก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 
บุญหลายขี้เกียจนะครับ
นอนท่าอะไรเนี่ย
<laughs> เพื่อนเพื่อน เพื่อนๆแอบไปเล่นแล้ว
นอนท่าว่ายน้ำเหรอ
ปะ เรา ฝนตกแล้วปะ
ไป
เอาลูกก่อนเอาสองตัวนั้นก่อน โอ้ ฮะส้มหล่น ถ้าขี้เกียจเล่นก็เข้ากรงไหมฮะ ขี้เกียจเล่นก็เข้ากรงดีกว่ามั้ง มาทำตาอย่างนี้ไม่ได้นะ อ่ะ มีโชคเหมือนกันนะครับ ขี้เกียจเล่นยังฮะโอ้โห อันนี้หมดสภาพหรือเปล่าเนี่ย อยากเล่น <laughs> ตัวนี้นะครับที่ไปไล่ไก่ครับซนๆว้า <laughs> เล่นจนหลับหรือเปล่าครับเนี่ย อีกตัวโอ้ย เล่นจนหลับไปเลยนะครับ ไม่เอาไป หลับจริงๆครับ
หลับแล้วหนีไม่ได้จับเข้ากรง
อันนี้ก็หลับนะครับ โอ้ ไปอึ๊บไป ได้ไหม
โอ้ย
น่าจะได้ละอันนี้
จะหลุดมือแล้ว
<laughs> ไปดู เดี๋ยวไปดูสมบูรณ์ก่อนนะ อ้าว นึกว่าหลับ ตื่นแล้วเหรอ เขาเล่นกันเสร็จแล้วนะสมบูรณ์ ปะ ไปกินข้าวไหมปะ กลับที่เดิมเราปะกลับกรงเราน้ำตาลตื่นแล้วปะ เพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ยังหลับ
เอาเมื่อกี้ยังหลับ <laughs> ปะเอาไปกินข้าว
นี่ไงยังบีขี้เกียจอยู่
เออนั่นแหละเมื่อกี้ได้ยินเสียงมั้ง ตื่นยังเนี่ย <laughs> ปะเอาไปฝั่งเรา ฝั่งนู้นปะ
สมบูรณ์
ฝั่งที่เขาอยู่ปะ
สมบูรณ์ปะ
สมบูรณ์หลับอีกหรือเปล่านะ ฮะไม่หลับแล้ว อ๋อ ไม่หลับแล้วไม่หลับแล้วปะ
บิดขี้เกียจอยู่
อ่ะตื่นแล้วนะปะ เอาไปฝั่งเราดีกว่า
ไป